ครับเมื่อเราเปิดโปรแกรมของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Part นะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาพูดถึง การใช้ฟังก์ชัน Fillet กับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราสเก็ต ภาพของเราขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเริ่มกันที่ Fillet กันก่อนนะครับ Fillet คือการทำให้ โค้งมนนะครับ ก็คือจะทำได้หลายแบบนะครับ ให้เราเลือกได้ หลายแบบนะครับ ต่อมานะครับให้เรา เลือกไปที่ ก่อนโค้ง กี่มิลลิเมตรนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นการทำโค้งอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนหลักๆของการใช้ Fillet ของเรานะครับ ก็จะเป็นการใช้แบบตัวแรกนะครับ นี่ครับก็จะ ใช้ให้ดูอีก หนึ่งครั้งนะครับ รัศมี โค้งนะครับ ก็ได้เส้นโค้งมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาต่อในเรื่องของ Chamfer นะครับ เมนู Chamfer นะครับก็คือการลบมุมหรือทำให้ มุมขอบ นะครับ จากเป็นมุมคม 90 องศาให้เป็นมุมเฉียงนะครับตัดเหลือ 45 องศานะครับ หรือ ต่ำกว่า 45 องศาหรือ มากกว่า 45 องศาก็ได้เหมือนกันนะครับ ในมุมแรก ผมจะสาธิตการ ตัดที่ 45 องศานะครับที่ 5 มิลลิเมตรนะครับ ในตัวที่2นะครับผมจะตัด 5 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่า อยู่ที่ 30 องศานะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น 60 องศานะครับ เห็นไหมครับ การตัดมุม ที่แตกต่างกันจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันนะครับ ตัวแรกจะเป็น 45 องศานะครับ ตัวที่ 2 จะเป็น 30 องศานะครับ ตัวที่ 3 จะเป็น 60 องศานะครับ Fillet กับ Chamfer นะครับ ต่างกันที่ Fillet จะเป็นมุมโค้งมนนะครับ ส่วน Chamfer นะครับ ก็จะเป็น มุมเฉียงนะครับ นี่ครับ มุมเฉียง การแนะนำเมนู 2 เมนูนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ